กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ผมได้ในส่วนของ Effector บวกแปดไปแล้วนะครับ สอง ชิ้น เดี๋ยวนี้เราจะลองใส่ให้ดูนะว่า ซี พี ผมจะขึ้นประมาณเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับ Effector มีผลกับพลังมากแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ และใครนะครับที่อยากจะทำการเติมเกม Cabal Infinite Combo และรวมไปถึงในส่วนของเกมมือถือราคาถูกนะ สามารถติดต่อที่ร้านสเตราโกพัทได้เลยนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะเปิดบอร์ดเกม Cabal ทั้งวี่ทั้งวันนะครับ สามารถที่จะใช้บริการ ยู จี Phone ได้นั่นเองนะครับ ยู จี Phone คืออะไรไปดูกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับ และสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutser x X Combo อีกครั้งหนึ่งเนาะก็สำหรับในส่วนของคอนเทนต์วันนี้นะผมจะมาพูดถึงในส่วนของนี่เลย การใส่ Effector นะครับมีผลกับพลังเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะตอนนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับบวกแปดนะครับแล้วก็ผมมีในจดหมายอีกนะครับน่าจะเป็นบวกสิบ นะครับสำหรับบวกสิบนะครับก็อาจจะมีราคาที่แพง นิดนึงนะครับผมจะมาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดในส่วนของ Effector นะครับในบวกแปดบวกห้าบวกสิบเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราใส่พลังแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับมาดูราคากันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ Effector นะครับสำหรับในส่วนของ Ruby นะครับก็อย่างแรกถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีงบประมาณน้อยนะครับผมแนะนำว่าใส่สักบวกสามไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปขยับอีกทีเป็นบวกแปดเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากสำหรับ สามถึงห้า นะครับ อ่ะสำหรับในส่วนของ Effector Ruby นะถ้าเป็นบวกแปดนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับล่าสุดผมซื้อมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับสำหรับบวกแปดนะครับแล้วก็บวกเจ็ดจะอยู่ที่ประมาณตอนนี้เนาะราคาต่ำสุดนะครับแสนหนึ่งนะครับก็แนะนำให้เลือกใช้บวกสามบวกสี่ไปก่อนนะครับจริงๆแล้วใส่บวกสี่ standard พอแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ Sapphire นะครับ Sapphire ก็ถ้าเป็นบวกสี่ไม่น่าจะแพงมากสักเท่าไหร่นะ อยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ ก็ standard พื้นฐานอยู่ที่บวกสี่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบวกแปดนะครับ จะอยู่ที่ สองแสน นะเมื่อวานนี้ผมซื้อมาแสนแปด สำหรับ Effector บวกแปดนะครับสำหรับ Sapphire นะ Diamond นะครับ Diamond อันนี้นะครับ ก็ราคาบวกสี่อยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะ สามหมื่น นะครับ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ถ้าเป็นบวกแปดล่ะ บวกแปดจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ บวกแปดนะครับ ตอนนี้บวกแปดอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งหมื่นก็ไม่แพงนะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย บวกแปดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวบวกสี่ล่าสุด standard นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ อันนี้คือเท่ากับบวกสามเลยนะ เออ นะครับ ไปดูกันที่บวกเจ็ดหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าประมาณเท่าไหร่นะ บวกเจ็ดอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นะครับ บวกแปดล่ะ บวกแปดอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ ก็ตอนนี้สามารถซื้อได้แล้วแหละนะครับ ไม่แพงแล้วนะครับ ก็พื้นฐานนะครับ จะอยู่ที่สี่ แปด แล้วก็สิบเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่าในส่วนของ status นะครับ มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นจากบวกห้าของ Diamond ก่อนแล้วกันนะครับ Diamond นะครับ บวกห้าจะอยู่ที่ เอช พี เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ Def Rate ห้าสิบ นะครับ พี วี อี Def Rate หกสิบ พี วี อี Damage Reduction สิบ แล้วก็ พี วี พี Ignore Pene นะครับ บวกห้า หลบบวกหกสิบ นะครับ cooldown ไปทั้งหมด สาม ลดลงบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ แปด นะครับ บวกแปด จะอยู่ที่ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ อันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็รวมๆเลยนะครับ cooldown ไปทั้งหมด สาม ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาอีกแถวหนึ่ง ก็คือ Def Up นะครับ หรือว่า Defense Up เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Diamond บวกสิบ นะครับ จะได้ เอช พี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า และก็ cooldown ไปทั้งหมด สาม บวกสิบ นะครับ อันนี้แค่บวกสิบ คือเท่ากับบวกแปดนะ แต่ว่าจะได้ในส่วนของ Def Up นะครับ หรือว่า Defense Up นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บวกแปด จะได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถใส่บวกแปดได้นะครับ พื้นฐานผมว่าโอเคมากนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของ Effector Ruby กันบ้าง หรือว่าสีแดงนะครับ สีแดงก็ Attack Rate อยู่ที่ สิบ นะครับ cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเป็น แปด นะครับ Attack Rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ นะ ต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของบวกสิบ นะครับ จะได้ Attack Rate อยู่ที่ สิบ นะครับ จะได้ attack จะได้ attack rate จะได้ attack rate อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ อันนี้คืออันนี้คือต่างกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ Battle Mode สองนะครับ จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะสำหรับผมผมคิดว่า Battle Mode สอง หรือ Battle Mode สาม ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะสำหรับผมแล้วก็เล่น Battle Mode สอง เยอะ นะครับ Battle Mode สาม ก็เยอะเหมือนกันสำหรับ Blader นะครับอ่ะมาดูพลังกันนะนะครับ อันนี้คือผมจะใส่เป็นบวกห้าให้ดูก่อนนะครับ บวกห้าพลังตอนนี้ผมอยู่ที่หกหนึ่งสองนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมครับอ่ะมาดูกันถ้าเกิดผมถอดนะครับ ใส่เป็นบวกแปดนะครับสองอัน อยู่ที่หนึ่งเก้าเลยนะถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะ ขึ้นมาเยอะมาก Effector นะครับอ่ะใส่บวกสิบ สองอัน อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ หกแสนสองหมื่นหกพัน นะฮะอันนี้ถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับ Effector นะครับมีผลกับพลังเราเยอะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเพิ่มหรือว่าดันพลังเนี่ย Effector ก็มีผล กับตัวละครเราค่อนข้างเยอะนะครับดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ค่า ความสามารถของอุปกรณ์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับถือว่าเยอะมากนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Effector นะคลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผม nutserx ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดาดไว้เจอกันครับ บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกัน
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท